ปะกมติหาตาสุธานุยันตัง
เอ้กำลังใส่บาตรพี่น้องเอ้ยเตรียม
ตาวันติโยสนะปะทังตุริมารวันตังอิติปิสังกตมโนสิตวามุนิ
ตัวใส่บาตร ใส่บาตรยาดน้ำพี่น้องเอ้ย
โตตันเตสสะภวตุเตสยมการานิกัตตวานกัตตโมการังอิวะกติญญาติจายะพุทธวาจานังสานากายมัสเสสะเตนะโสมาวิธินาสิตวามุนิโทตันเตสสะภวตุเตสยมการานิ ตังวิหายมติสัจตวาตเกตุงวาตาติโรติตมนะ
บาตร โดย โดยเจ้าหน้าที่สิไทยไทยลากล้างหมู่
หติอันตภูตังปัญญาปฏิปัสสริโตสิตวามุนิโทตันเตสสะภวตุเตสยมการานินันโตปานันตาพุสกังวิปุต
<laughs> ไอ้ฐานจะไทยจุดท้ายหมู่ ไอ้อาจารย์เพิ่นเข้ามาก่อน เดี๋ยวสิไทย ล้างหมู่ยากยังพี่น้อง เอาบุญน้ำลังหมู่ก็ได้
มติติโกเตระเตนะป
ไลฟ์ใช่ไลฟ์ ถึงแล้ว อัพคลิปตักบาตร
ปายันโตอิทูปาเทสาวิธินาสิตวามุนินโทตันเตสัสสะภวตุเตสยมการานิทุกขาติ อุปเทนะสุอัตตาตังพรหมังวิสุทธิสุติมิ
เออแม่นอยู่
ปิทานังญาณากเตนะวิธินาสิตวามุนินโทตันเตสัสสะภวตุเต
อ่าพี่น้องอันนี้บรรยากาศการตักบาตรหรือว่าใส่บาตรจะเฮือนน้อง
สยมังการานิเอตาปิพุทธสยมังการาอัตตะกตาโยวโพธิยาโมเรสกายานังนันติตาโนเอวังตวังวิสโย
หลาลำละครพ่อพี่น้องยามเช้าๆไทย อ่าพ่อแม่เพิ่นก็ใส่ไปแล้วพี่น้อง เจ้าประคาเบิ่งนี่เออเออเจ้าเกี่ยวเบิ่งนี่นะ
วิสยสุสยมังกาเรอปาราชิตาปาราเกเสเสปาตาวิปุกาเร
เออไปไป เออ
เสเสสปะพุทธานังอาคาปะโตปะมุตติสุนักตังสุมังการัง
อ่ะพี่น้องทาง
เจ้าภาพไปจะได้ใส่เนาะนางเอกในงานเนาะทุกคนนี่
สุปะปะตังสุติติตังสุขาโน สังคมมาจาริสุปาทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปาทักขินังปาทักขินังมโนกัมมังปานินิเตปาทักขินาปาทักขินานิกัตตวัน ปันตติปาตติเนเตอัตตารตาสุขิตามุหตุตาสเนอโรคาสุขิตาวุตาสหสติหิยาติปิสักกตวะพุทธรัตนัง สังอุตตมวารังปาริราหุปัสสามะธรรมเตเสนาสุตินานาสันตุปัตตวะสเตพระอุปาสามิตุเตสักกตวะธรรมรัตนังอุสตังอุตตมวารัง ปาริราหุปัสสามะธรรมเตเสนาสุตินานาสันตุปัตตวะสเตปายะอุปาสามิตุเต ตวะสังการตานังอุสตังอุตตมวารังในยังปาวิเนยังสังกเตเสนะสุตินานาสันตุปัตตวะสเปปะอุปัสสมิตุเตตุ
ตอนนี้ยังใส่บาตรเนาะยามเช้า
สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนัง
ก็มาแจ้งค่ะเนาะ
รัตนานังอนุภาเวนะจตุราสิติสหัสสะธัมมขันธานุภาเวนะปิตกายานุภาเวนะนาวกานุภาเวนะสัพเพเตโรกาสัพเพเตปายาสัพเพเตอันตรายาสัพเพเต ตุนิตาสัพเพเตตุนิมิตาสัพเพเตอวามังการาวินาสันตุอายุวัตโกธนาวัตโก วัตโกยสวัตโกปาราวัตโกวันนาวัตโกสุขวัตโกหุนตุสัพพะตาตุกาโรกปายาเวราสุกาสันตุจุปัตตวะกาอันตรายาปิวินาสตุจเตสัสสะสยสิติทานังราปังโสติภาคายังสุขปรังสิริอายุจวันโนจาโภคัง กายสวัสตวัสอานุสสิวัสิติ ภาวันตุเตภวตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพพเทวตา
บ่เห็นคนถ่าย
มันยาว
สัพพธัมมานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเต
ขาคำลามาแต่ที่นี่เปิดฉาก
คำลาได้คือบ่เห็นมา คำลาเป็นคนใส่สุดท้ายนะ เจ้าภาพ แต่คำลามาคำลามาใส่สุดท้ายเลย เพราะว่า ปกติเจ้าภาพนี่ใส่ก่อนแล้วก็ใส่ ใส่น้ำลัง มาหนึ่ง
ค่ะมีแต่ผู้ใหญ่คำหลายจ้ะ อยากใส่น้ำลัง
อืมตัวนี้ให้อันนั้นเพิ่น อืม พี่น้องคำลายังอยู่พุ่น เป็นอันเพิ่นมา
เอาซุปเปอร์ซุปเปอร์ซุปเปอร์
อยู่กับแม่แป๊บเดียวแม่นี่นี่ก็สองกล่องสามกล่อง
ก่อนน้ำลังก่อนน้ำลัง
เอาน้ำหลังแม่
เอาทำแล้วแล้ว
เก้าแม่เก้าเก้าเก้าหน่วย
เอาบาตรเข้ามาเด้อพ่อแมวเจ้าภาพ ยังบ่ได้ใส่บ่เอาใส่ พระเพิ่นนั่งท่าพระเข่าอยู่ได้นี่นะ บ่ได้ฉันเข่าแต่แรง
ละละเอาอีกละ
เป็นคนสุดท้ายนะเจ้าภาพ
อย่าไปละอย่าไปเจ้าครับ
เออ
ขอมื้อนี้ขออาบน้ำบวช อยากอาจจะมาเด้อ ถ้าไผลบขึ้นนะ กำนั้นส่งถึงคนหลบเด้อ
โอ้โหโทษโทษโทษแม่โทษ
คืออยากเห็นกันว่าทุกคนขอทำบุญเนาะ
มีแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาเด้อพี่น้อง
บ่ได้บังหยังกันเนาะ